ห่วงเชื่อมประมาณเท่าไหร่
ห่วงเชื่อมสวยๆ ถ้าแดงๆก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับ
อืม
เฉพาะเหรียญนะครับ ต้องเป็นบล็อกพอขีดโฮวีขอวงเดือนอีกที อย่างนั้นได้ครับ พี่ครับขอสักเก้าสิบสองเลยครับ
อ่า
<laughs> เมตตาน้องหน่อยนะครับ
เก้าสิบห้านะเก้าสิบห้านะเดี๋ยวไว้ไอ้นี่ไว้มีพระนั่นน่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูพระเยอะมาก เช่าหลวงพ่อเกษมอย่างเดียวหรือเช่าอย่างอื่นด้วย
อย่างอื่นด้วยครับพี่ปูทิมอะไรเช่าหมดเลยครับ ถ้ามีลองติดมาดูนะครับ
ห่วงเชื่อมประมาณเท่าไหร่
ห่วงเชื่อมสวยๆ ถ้าแดงๆก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับ
อืม
เฉพาะเหรียญนะครับ ต้องเป็นบล็อกพอขีดโฮวีขอวงเดือนอีกที อย่างนั้นได้ครับ
A few minutes later.
พี่ครับขอสักเก้าสิบสองเลยครับ
อ่า
<laughs> เมตตาน้องหน่อยนะครับ
เก้าสิบห้านะเก้าสิบห้านะเดี๋ยวไว้ไอ้นี่ไว้มีพระนั่นน่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูพระเยอะมากที่รับเช่าตามที่บ้านนะแต่ว่าเขาก็มาปล่อยกันนี่แหละ
โอ้โห อ๋อ ขอโทษนะครับ พี่เปิดร้านแถวไหนครับ
พี่ไม่ได้เปิดร้านเป็นบ้าน
คือเขารู้แล้วก็จะ
เอามาให้เช่า
อ๋อ โอ้โห ดีนะฮะ ขอโทษนะ อยู่แถวไหนล่ะครับพี่ครับ
อยู่นิมิตใหม่ตรงสอนอนิมิตใหม่เลย
อ๋อ เปิดมานานแล้วหรือยังครับพี่
นานแล้วลาวันธรรมดาเขาก็มาให้พี่เช่านี่แหละ
ไม่ ไม่ได้เปิดเป็นร้านอะไรจริงจังอย่างนี้พี่ตีเท่าไหร่เหรอครับ
ไม่ได้เปิด
ผมก็ไม่แม่นราคานะ อย่างเงี้ย ลอง ลองเปิดราคามาดูผมไม่แม่นราคาเลย
อันนี้หลวงปู่ทองวัดราชโยธา
ใช่ ใช่ครับใช่
เนื้อเงินแต่สภาพไม่ค่อยนั้น
อย่างนี้เขาเรียกว่า ผมจำไม่ผิดจะมีสองหน้าใช่ไหมครับ
ใช่หน้าลอยหน้าจม
อันนี้เขาเรียกว่าหน้า
หน้าหน้าจม
หน้าจมใช่ไหมครับ
ฮะ
หน้าลอย อันไหนนิยมกว่านะครับ
หน้าลอย
หน้าลอยใช่ไหมครับ
หน้าลอยเนื้อเงินไม่มี
อ๋อ จะมีแต่หน้าจมที่มีเนื้อเงินไอ้ที่สวยๆเป็นล้านนั่นก็คือหน้า
ใช่ ครับ
หน้าลอยใช่ไหมครับ
หน้าลอยหน้าจมเนื้อเงินเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ตีกันเป็นล้านนะ
ขอชมอีกทีนะครับพี่
ครับ
ไม่ ผมไม่เคยขายเลยรุ่นนี้ แต่รู้ว่าเนื้อทองแดงแพงนะครับ
ไม่มีมันมันเจอยากอะแต่สภาพมันไม่ค่อยสวยนั่น
ทีแล้วกัน
มีมีมีหมดนะพวกชินราชมีอะไรมีครบนะ
อินโดจีนอะไรพวกนี้ครับ
มี
รอบหน้าขอติดมาให้น้องชมหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ได้ไปดูที่บ้านนะที่บ้านพระเยอะมากเลยนะประมาณเป็นเป็นร้อยสองร้อยองค์เนี่ย
สะดวกวันนี้ไหมครับ หรือว่าไว้วัน
ไว้วัน
วันอื่นก็ได้ครับ
วันหน้าดีกว่าวันนี้ไอ้คนที่เขาเปิดเซฟเขาไม่อยู่
เดี๋ยวผมขอเบอร์พี่ไว้แล้วกันนะครับเพื่อโทรนัดวันวันอีกทีก็ได้ครับ
ได้ ได้ได้
นิมิตใหม่ถ้าจาก
ตรงสอนอนิมิตใหม่เลย
ถ้าจากรังสิตไปนี่ประมาณกี่โลแล้วครับ
ไม่ถึงห้าสิบ
ผมไม่เคยไปแถวนั้นเลย ส่วนใหญ่ก็ไปแถวดอนเมืองแถวเนี่ยใกล้ๆนะครับ รามอินทรานะครับ
อืม ซื้อราคาใกล้เคียงนะพี่ขายหมดนะ
ได้พี่ เดี๋ยวผมดันราคาให้พี่เต็มที่เลย
อ่า
โอเคครับ เดี๋ยวผมโอนเงินให้พี่ก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวผมขอ ขอเบอร์พี่ไว้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
เดี๋ยว ส่วนใหญ่พี่สะดวกวันไหนครับ วันธรรมดาหรือว่าเป็นวัน
วันธรรมดาก็ได้แต่ว่าวันพรุ่งนี้ไม่ไม่อยู่เอาวันอังคารมา
อังคารได้ได้ครับ เดี๋ยววันอังคารช่วงเช้าเดี๋ยวโทร confirm อีกทีแล้วกันนะครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆเลยนะครับพี่เพราะว่าช่วงเช้าผมเข้าพันทิปนะครับ
ได้ได้ ได้ ได้ได้ได้
นะครับ ขอบพระคุณมากครับพี่นิดครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับครับครับ
เมื่อกี้นะครับ ก็เพิ่งเช่าพระไปนะครับ กับนะครับลูกค้าชื่อพี่นิดนะครับ เมื่อกี้เอาเหรียญกองพันลำปางมาปล่อยนะครับนะ สภาพนี้นะครับ ให้ดูลูกค้าครับเหรียญมีนิดนึงครับโดนจมูกนะครับนะถ้าสวยๆเหรียญหนึ่งแสนกว่าครับนะเหรียญนี้ปั๊มโดนจมูกนิดนึงครับนะครับนะก็นะครับจบไปอีกเหรียญนะครับเหรียญกองพันลำปางปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ดูนะครับนะ เส้นผ่าคอนะครับนะนี่ตรงนี้ จะคมชัดมากครับอันดับแรกเวลาเรามาดูนะครับนะ นี่ครับเส้นผ่าคอไปตรงนี้ครับจะเป็นเส้นวิ่งคมๆนะครับบางเหรียญอาจจะติดไม่ติดก็เป็นได้นะครับนะ แล้วแต่นะครับนะ นี่ครับ เส้นผ่าบริเวณช่วงคอนี่เห็นไหมครับเป็นเส้นคมๆนะครับวิ่ง วิ่งขวางออกไปนะครับนะครับเส้นคมๆครับแล้วบริเวณพื้นผิวด้านหน้านะครับนะจะต้องมีความลึกนะครับนะเรียบตึงครับ ดูเส้นนะครับนะเม็ดพระศกพระ ตรงนี้ครับจะสวยคมชัดมากนะครับดูครับ เส้นเม็ดพระศกพระนี่ครับ จะสวยตึงคมชัดมากครับดู นี่ครับดูครับ เส้นตรงหัวบริเวณหัวครับนะจะเป็นน้ำน้ำติ่งๆเลยครับนะ แล้วบริเวณตรงนะครับนะตามซอกคอนะครับลักษณะรอยย่นของพระ นี่คือพระผิวเดิมๆนะครับเก็บมาดีมากนะครับนะ ร่องตาพวกนี้ครับจะมีความลึก คมชัดนะครับด้านหน้าครับนะครับลึกคมชัดครับดูครับร่องตาท่านจะลึกและสวยคมชัดนะครับนะเวลาพลิกด้านหลังครับนะครับนะจะมีจุดต่างๆให้ดูมากมายครับนะอย่างเช่นนะครับนะลักษณะรอยปลิ้นครับนะ บริเวณตรงติ่งหูนี่ครับนะจะมีรอยปลิ้นแทบจะทุกเหรียญถ้าปลิ้นเยอะจะทำให้พิจารณาง่ายครับนะ ครับรอยปลิ้นซึ่งเกิดจากการปั๊มกระแทกของเหรียญครับแล้วนะครับนะตามขอบครับนะครับกรอบเหรียญตรงนี้ครับจะมีช่วงเป็นเนื้อเกินครับนะ เป็นรอยปลิ้นเนื้อเกินที่ปลิ้นขึ้นมาบนเหรียญครับแล้วจะมีหลุมเนี่ยเห็นไหมครับเป็นหลุมซึ่งเกิดจากรอย ในบล็อกนะครับนะเวลารอยจิกในบล็อกเป็นหลุมตรงนี้ครับเราจะเห็นไหมครับเป็นรอยปลิ้นนะครับที่วิ่งตามขอบ ขอบด้านบนครับนะนี่ครับขอบด้านบนพระ เห็นไหมครับรอยปลิ้น วิ่งไต่ตามขอบครับนี่ครับ ครับผมไต่ตามขอบครับดูครับ นี่ครับนะตามขอบ นี่ครับลักษณะโค้ดจะเป็นโค้ดดอกจันครับนะเหมือนโค้ดกงจักรนะครับนะคมๆครับตอกนะครับบริเวณด้านหลังครับนี่จะเป็นโค้ดตอกลึกและคมอันนี้จะได้ตอกเบิ้ลนะครับนะนี่ตอกเบิ้ลไม่ค่อยเจอครับนะโค้ดลักษณะโค้ดคมพื้นเหรียญจะมีความเรียบตึงครับดู เรียบตึงนะครับนะสวยคมชัดมากครับนะเป็นพระที่นะครับนะแกะแกะถือว่าได้สวยมากครับจุดจ่ายตังค์นะครับนะเวลาเราดูนะครับนะ จุดจ่ายตังค์เหรียญรุ่นนี้เลยนะครับนะเวลาพลิกมาครับนะ ตรงช่วงหกนาฬิกาครับนะนี่ครับช่วงหกนาฬิกาตรงนี้นะ จะมีรอยตัดตัดเป็นฟันหนูหกกับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับนะนะครับจะตัดเป็นลักษณะฟันหนูครับนะนี่นี่นี่เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ จะเป็นตัดเป็นฟันหนูครับนะ นี่ครับหลายคนไม่รู้นะนี่ครับ ร่องตรงบริเวณนี้ครับนะนี่นี่เห็นไหมครับจะเป็นนะครับขอบมาเต็มปุ๊บตรงนี้จะแหว่งกับตรงนี้ครับนี่แหว่งสองที่ครับประมาณทุ่มหนึ่งนะครับนะเนี่ยแหว่งตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที่ครับนะหกโมงเย็นกับทุ่มหนึ่งครับนะแหว่งสองที่ครับนะนี่ครับ นี่ครับดูครับ อือนะครับนะ นี่ครับหกโมงเย็นกับหนึ่งทุ่มครับนี่ครับ จะแหว่งสองที่ถ้าเจอลักษณะตัดแบบนี้นะแท้เลยนะครับนะนี่ครับเห็นไหม นี่ครับ พลิกมาครับพลิกมาตรงช่วงหกนาฬิกาปุ๊บเราก็จะเห็นเลยครับนี่ครับ ตัวตัดนี่ลองนี้ครับนะลองนี้นี่นี่ลองนี้ครับลองนี้ครับช่วงหกโมงเย็นพอดีครับนะนี่ครับ หกโมงเย็นกับหนึ่งทุ่มครับนี่นะครับสองช่วงเป็นอันนั้นเลยนะครับนะจบเลยครับนะ นี่ครับจบเลยครับนะ นะครับแท้นะครับลักษณะขอบตัดทั่วไปก็จะเป็นตัดแบบกระดาษทรายครับนะตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกไปครึ่งหนึ่งครับนะให้ดูตัวตัดบริเวณรอบๆครับนะตัดมารอยตัดจะตัดไม่ฉีกขาดทีเดียวครับนะให้ดูฝั่งตัดอีกฝั่งนะครับนะ ไม่อยากจับเยอะเท่าไหร่นะครับนะเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญนึงครับนะ ใครมีสวยๆนะครับนะผมยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับนะหนึ่งแสนบวกลบมาได้เลยครับนะสภาพนี้อาจจะหย่อนหน่อยนะครับมีโดนปลายจมูกนิดนึงครับนะ
ท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งนะครับมาขายนะครับตามไลน์ที่ขึ้นหน้าจอที่ได้เลยนะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ